อย่างคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้มาในสภาพที่ใหม่มาก แล้วฟีเจอร์ของตัวรถรวมถึง body design ค่ะ ค่อนข้างจัดเต็มค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเดินทางนะคะ ชอบลุยสายลุยเนี่ย เพราะว่าคันนี้เนี่ยจะบรรทุกรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะคะ อันนี้จะเหมาะกับคนที่รักการท่องเที่ยวมาก ชอบเดินทางชอบไปเที่ยวไปป่าไปภูเขาไปทะเลเนาะ เราเปิดรับลมรับแสงแดดได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับเจ้า 3 คันนี้เลยเรียกว่าเป็นกองทัพนะคะรถ PPV ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาแนะนำรถครอบครัวนะคะทั้ง 3 รุ่น 3 สไตล์ดังนี้นะคะ มาดูซิว่ารถครอบครัวรุ่นไหนคันไหนนะคะตอบโจทย์กับพี่ๆบ้างค่ะนะคะมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์สไตล์ตัวรถนะคะไซส์เครื่องยนต์นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันสำหรับที่นี่เลยคือ ราคาที่พิเศษกว่าใครแน่นอนค่ะนะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เจ้า Fortuner เลยนะคะแต่ว่าหลายคนเนี่ยไว้วางใจเขามาก ก็มากับราคาของป้ายแดงที่สูงเช่นกันนะคะ อย่างคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้มาในสภาพที่ใหม่มาก แล้วฟีเจอร์ของตัวรถรวมถึง body design ค่ะ ค่อนข้างจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ body ที่อย่างที่เห็นว่าจะมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะสองรุ่นตัวนู้นเนาะแต่ค่ะเขาเองนะคะ ก็ได้เรื่องของความพร้อมลุยสมบุกสมบันเหมือนกัน ฟีเจอร์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก bi-xenon LED โปรเจคเตอร์ต่างๆ อันนี้จะค่อนข้างได้ฟีเจอร์ที่ใกล้เคียงกันหมดเนาะแทบทุกรุ่นเลยก็มีฟีเจอร์เหล่านี้นะคะ อย่างคันนี้เองก็มีแม็กด้วยอัลลอยนะคะพร้อมลุยแล้วก็มีความเท่ในตัวนะคะ ภายในของห้องโดยสารเองนะ ถือว่าโดยรวมแล้วฟีเจอร์นะคะ อันนี้เราจะมาแบบกระชับฉับไวเลยเนาะ ฟีเจอร์โดยรวมของห้องโดยสารนะคะ ก็ถือว่าคันนี้เนี่ยก็ให้ได้อย่างเยอะแล้วก็คุ้มค่ามากๆ เพราะอะไรบ้างพี่ๆดูนี่นะความหรูหราสปอร์ตภายในนะคะ เบาะหนังนะคะเบาะหนังซึ่งเป็นสีน้ำตาลด้วยนะ เป็น nappa หุ้มฟองน้ำจะนุ่มนิ่มแล้วก็นั่งสบายมาก ปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งเลยนะ3ก้าน multifunction เกียร์ออโต้ปรับ speed ได้มี paddle shift นะดีไซน์เรือนไมล์สวยงามพร้อมกับเลขไมล์น้อยๆ แบบนี้ คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์แค่หลักหมื่นกว่าๆเท่านั้น ส่วนฟีเจอร์ความบันเทิงอันนี้คือจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ ฟีเจอร์ความบันเทิงมี Navigator built-in ในตัวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันการขับขี่นั่นคือ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ด้วยนะ แต่ว่าคันนี้จะให้เห็นนิดนึงว่าแถว2เนี่ยก็นั่งสบายแต่เขาจะปรับในเรื่องของอุณหภูมิความเย็นได้อย่างเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบดูกับอีก2คันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะเกริ่นราคาให้คร่าวๆนิดหนึ่งราคาคันนี้อยู่ที่ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะคันที่2เลยเจ้าคันนี้นะเจ้า Mu-X The Onyx ค่ะคันนี้จะพิเศษตรงที่มากับชุดแต่ง The Onyx รอบคันชุดแต่ง limited โรงงานเลยสวยมากส่งเสริมให้ตัวรถนะคะจากเดิมเนี่ยจะเห็นว่าหน้าตาเขาไม่ใช่รถที่หน้าตาสปอร์ตอะไรนะจะมีความแบบบึกบึนพร้อมลุยนะคะก็ได้ชุดแต่ง The Onyx ไปเนี่ยก็จะเพิ่มเรื่องของความสปอร์ตมากขึ้นซึ่งอย่างที่บอกพวกระบบไฟส่องสว่างด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างได้ฟีเจอร์ที่คล้ายกันไม่ว่าจะเป็นพวกโปรเจคเตอร์ daylight นะคะตัดมึงตัดหมอกอันนี้คือมีแทบทุกรุ่น standard อยู่แล้วเนาะแต่คันนี้ค่ะเป็นคันพิเศษที่แม็กเนี่ยดีไซน์สวยไม่แพ้แม็ก Fortuner เลยนะคะแต่ว่าคันนี้อย่างที่บอกเป็นแม็กพิเศษเนาะเป็นแม็กตัว The Onyx นะคะส่วนเจ้าภายในคันนี้นะคะเรียกได้ว่าหรูหราจัดเต็มมากเนาะภายนอกที่ดูสมบุกสมบันอย่างที่บอกแล้วก็เป็นรถครอบครัวที่บอกเลยว่าค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเดินทางนะคะชอบลุยสายลุยเนี่ยเพราะว่าคันนี้จะบรรทุกรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะคะบวกกับประหยัดมากนะใช้เครื่องยนต์ 1.9 เรียกได้ว่าเดินทางทุกวันเที่ยวทุกวันก็สบายใจได้เลยจ้ะเพราะว่าคันนี้ค่อนข้างประหยัดในขณะที่ก็มีเรื่องของความเร็วเรื่องของอัตราเร่งที่ดีส่วนฟีเจอร์ด้านในดูสิว่าหรูหรามากนะคะได้ทั้งจอมีเดียนี่เลยแบบ touch screen แล้วก็เป็นแบบ full screen ด้วยนะคะสวยงามเชียวแล้วก็คันนี้เองก็มี ตัวฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มมากมี GPS หรือว่า Navigator นะคะในตัว built-in เหมือนกันนะคันนี้อันนี้แสดงว่าเขาแบบว่าค่อนข้างได้ฟีเจอร์ที่ครบถ้วนไม่แพ้กันเลยเนาะนะคะเรื่องของความบันเทิงพวงมาลัย multifunction ค่ะ2ฝั่งเช่นกันนะคะแต่เจ้าคันนี้เนี่ยมี Cruise Control ด้วยนะคะรักษาอัตราเร็วคงที่อัตโนมัตินั่นเองส่วนเกียร์นั้นเป็นเกียร์ออโต้ที่ปรับ speed ได้เช่นกันแต่ปรับได้ตำแหน่งเดียวก็คือปรับได้ที่เกียร์เท่านั้นจะไม่มีด้านหลังพวงมาลัยเหมือนกับเจ้า Fortuner นะคะดีไซน์เรื่องของคอนโซลหน้าเนี่ยจะเน้นความเรียบง่ายนะคะซึ่งเป็น signature ของตัว Isuzu อยู่แล้วนะคะหน้าปัดเรือนมือเรือนไมล์ต่างๆเนี่ยคือเน้นความเรียบง่ายแต่คุณผู้ชมดูด้านในนะคะด้านในคือมากับจอมอนิเตอร์แถว2นะคะช่องแอร์รอบคันปรับอุณหภูมิความเย็นได้นะคะลำโพงรอบคันนะคะเรียกได้ว่าฟีเจอร์ความบันเทิงสำหรับคุณน้องคุณหนูเนี่ยนะคะโอ้โหจัดเต็มมากๆเลยค่ะซึ่งคันนี้ก็มากับราคาเบาๆนะคะราคาไม่ถึงล้านเลยนะคะเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะก็เป็นรถทางเลือกเนาะสำหรับคนที่ชอบรถที่บึกบึนประหยัดแถมราคาเบาๆอีกด้วยนั่นเองค่ะกับเจ้า Mu-X The Onyx นั่นเองและนี่ค่ะคันสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ มากับเจ้า Everest ค่ะ Ford Everest 2.0 นะคะ คันนี้เป็นตัว Plus เนาะตัวท็อปสุดเลยที่มีซันรูฟด้วยนะคะแต่เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยว ซึ่งอย่างที่เห็นเลยค่ะว่าไซส์เครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างแบบว่าเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยนะคะกรุบกริบนะคะ ในขณะที่เจ้าคันนี้นะ ได้รับความนิยมสูงมากสำหรับในต่างประเทศ แต่ในประเทศไทยอ่ะเขาก็เป็นรถ PPV ทางเลือกนะคะที่น่าสนใจไม่แพ้ใครเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปโฉมแต่ในรูปโฉมจะแบบว่าไม่ได้เน้นความสปอร์ตอะไรนะ เน้นความแบบว่าบึกบึนภูมิฐานหรูหราอ่ะคนรักครอบครัวเนาะนะคะส่วนฟีเจอร์ด้านหน้าก็อย่างที่บอกพวกระบบไฟส่องสว่างนี้ standard อยู่แล้วนะคะ ส่วนแม็กอันนี้แม็กในหน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนแม็กแบบว่าคันอื่นๆหน่อยนะคะคือมีความเป็น two-tone อลลอยรมดำเหมือนกันแต่ว่าแม็กเขาดีไซน์เนี่ยค่อนข้างเหมือนปีกดอกไม้ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามอยู่นะ และนี่ค่ะภายในเจ้าคันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นรถใช้งานจริงๆนะคะ สวยมากสภาพแบบใหม่เลยนะคะ และฟังก์ชันอย่างที่บอกรถทางเลือกค่ะนะคะ ความหรูหราที่จัดเต็มของเจ้า Everest นะคะทำให้หลายคนที่หลงรัก Mu-X หลงรัก Fortuner เนี่ยเรียกได้ว่าหัวใจไหวหวั่นกันแน่เลย เพราะว่าเขาจัดเต็มมากจริงๆ ดูอย่างดีไซน์ซะก่อน อันนี้ก็เน้นไปความเรียบหรูเนาะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะนี่เลย มี Navigator Built-in เหมือนกันนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มมากนะคะ ค่อนข้างพิเศษเลย เพราะว่าเป็น touch screen ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มีแบบว่าโซนปุ่มกดเนาะ เป็น touch screen ทั้งหมดเลย และดีไซน์ของแอร์ค่ะ นี่ Dual Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวา แถมดีไซน์ค่อนข้างสวยงามเรียบง่ายอีกด้วย และอีกหนึ่งสิ่งที่พิเศษเลยนะ เห็นแบบนี้คิดว่าเป็นเกียร์ออโต้เฉยๆใช่ไหมใช่ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ แต่ก็ยังสามารถปรับ speed ได้ โดยที่เขาซ่อนปุ่มปรับ speed เนี่ยอยู่ที่เกียร์นะคะ ฝั่งขวาค่ะนะคะ สามารถปรับ speed ได้นะคะ เหมือนมี paddle shift เหมือนกัน พร้อมกับฟังก์ชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction cruise control ต่างๆเนี่ยมีอยู่ในตัวและจัดเต็มมาก อยู่ในดีไซน์ที่ลงตัวมากๆเลยของเจ้า Everest คันนี้ นอกจากนี้นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยว่าเราเนี่ยมีแอร์นะคะ รอบคัน สามารถเปิดไฟอ่านหนังสือได้ด้วย แล้วก็ความกว้างขวางภายในที่พับเบาะไปแล้วกว้างแบบนี้นะคะ และยังมีซันรูฟค่ะนะคะสมเป็นตัวท็อปแน่นอนกับ panoramic sunroof ด้านบนนะคะเรียกได้ว่าอันนี้จะเหมาะกับคนที่รักการท่องเที่ยวมาก ชอบเดินทางชอบไปเที่ยวไปป่าไปภูเขาไปทะเลเนาะเราเปิดรับลมรับแสงแดดได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยค่อนข้างระบายอากาศได้ดีเนาะการมี panoramic sunroof นะคะ อากาศจะถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าดีไซน์ค่อนข้างเน้นเป็นความเรียบหรู เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะเรียกได้ว่าตอบโจทย์ของคนที่ชอบความเรียบหรูนะคะ ความสะดวกสบายและชอบการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ก็อย่างที่เห็นไปเลยนะคะ แต่ละคันก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันนะคะ มีราคาที่พิเศษใกล้เคียงกันมากเลยแต่ละคันราคาเริ่มต้นสำหรับรถครอบครัวที่นี่ค่ะ สภาพใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้ที่คัดเกรดมาฝากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ สามารถเช็คประวัติได้ทุกคัน ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้นะคะ ปัญหาเหล่านี้หมดห่วงได้เลยนะ เรารับซื้อคืนในจำนวนเต็มเลยค่ะ มั่นใจถึง warranty ของเราได้เลยนะคะ ประกันซ่อมศูนย์ถึง2นะคะแล้วก็อย่างที่บอกราคาพิเศษเริ่มต้นนะคะ ราคาไม่ถึงล้านกับรถครอบครัวค่ะที่ AT ของเรานั่นเองนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากมาเลือกชมรถครอบครัวมา test drive กันแบบนี้ก็สามารถแวะมาได้นะคะ ซึ่งที่สำคัญเลยนะคะ บอกเลยว่ามีหลายรุ่นหลายคันให้เลือกด้วยนะคะ ก็สามารถลองสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ นอกจากนี้นะคะฝากกดไลค์ค่ะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะที่ช่อง YouTube Channel ของเราค่ะ ช่อง AT Channel โดยการ search AT Car Sale นะคะ ก็จะเจอเลยเนาะฝากพี่กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ นอกจากนี้มาดูกันสิว่า EP ต่อไปจะพาไปรีวิวแล้วก็แนะนำรถคันไหนบ้างนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ